อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนซิตี้ตารางแข่งกับภารกิจป้องกันทริปเปิลแชมป์ 2023 สำหรับแฟนบอลสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คงดีอกดีใจกันทั่วหน้า หลังผ่านโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ 11 ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่บรรดาทีมลุ้นแชมป์อย่างสเปอร์ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลต่างสะดุดขาตัวเอง ขณะที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มคู่แข่งสบายเท้า 6-1 นั่นทำให้แมนซิตี้แซงขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย และอยู่ในเส้นทางป้องกัน 3 แชมป์ในซีซั่นนี้ เราจะมาส่องโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ ว่ายังมีด่านสำคัญอะไรรออยู่บ้าง หากหวังจะก้าวขึ้นมาป้องกันแชมป์ ในวงการฟุตบอล การคว้าทริปเปิลแชมป์หมายถึงอะไร ในโลกของฟุตบอลการคว้าทริปเปิลแชมป์ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แสดงถึงความเป็นสโมสรฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมไร้เทียมทานทั้งเรื่องความทุ่มเท มุ่งมั่น ระเบียบวินัย ความอดทน และความสามารถในการพิชิตการแข่งขันรายการต่างๆในกีฬา ความสำเร็จนี้เกี่ยวข้องกับการชนะการแข่งขันที่สำคัญ 3 รายการใหญ่ภายในฤดูกาลเดียว หรือภายใน 1 ปีปฏิทิน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่หาได้ยากในโลกแห่งฟุตบอล สำหรับการคว้าทริปเปิลแชมป์ในวงการฟุตบอลบ่งบอกถึงชัยชนะของสโมสรในการแข่งขันรายการหลัก 3 รายการภายในฤดูกาลเดียวประกอบไปด้วย 1. การคว้าแชมป์ลีกในประเทศ ชนะการคว้าแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศบ้านเกิดของสโมสร เช่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าในสเปน หรือเซเรียในอิตาลี 2. คว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศ ชัยชนะในการแข่งขันถ้วยหลักในประเทศเช่น FA คัพในอังกฤษ โคปาเดลเรย์ในสเปน หรือโคปาอิตาเลียในอิตาลี 3. คว้าแชมป์สโมสรยุโรป ได้รับชัยชนะในการแข่งขันระดับสโมสรระดับนานาชาติอันทรงเกียรติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หรือโคปาลิเบอร์ตาโดเรสในอเมริกาใต้ ย้อนรอยหาผู้ชนะทริปเปิลแชมป์ในอดีตที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปี 1999 ในฤดูกาลนั้นแมนยูภายใต้การคุมทัพของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ความสำเร็จทางประวัติศาสตร์นี้มักเรียกกันว่าทริปเปิลแชมป์ยังคงเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลอังกฤษจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่แมนซิตี้จะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ทำได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา บาร์เซโลนา ปี 2008 และปี 2014 บาร์เซโลนานำโดยโค้ชระดับตำนานเป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้าทริปเปิลแชมป์ 2 ครั้งในรอบ 6 ปี ในฤดูกาล 2008-2009 พวกเขาคว้าแชมป์ลาลิก้า โคปาเดลเรย์และแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2014 ถึง 2015 ภายใต้การคุมทีมของลุยส์ เอริเก้ พวกเขาก็ทำซ้ำความสำเร็จนี้ ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในฐานะหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก บาเยิร์นมิวนิกฤดูกาล 2012-2013 ถือเป็นประวัติศาสตร์ของบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาคว้าแชมป์บุนเดสลีกา เดเบโพคาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาลแห่งชัยชนะนี้ ภายใต้การบริหารของจุป ไฮเกต มักถูกจดจำว่าเป็นฤดูกาลที่โดดเด่นในวงการฟุตบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้จับตาดูฟอร์มของโฟลเรียน เวิร์ต จอมทัพทีมชาติเยอรมันของเลเวอร์คูเซนในเกมบุนเดสลีกา มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สโมสรแมนซิตี้เข้าไปอยู่ในสนาม P0 Arena เพื่อชมเกมบุนเดสลีการะหว่างฮอฟเฟนไฮม์พบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เป้าหมายอยู่ที่เวิร์ตกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมัน รายงานข่าวระบุการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่แมนซิตี้เชื่อว่าเหตุผลหลักคือ ชมผลงานของเวิร์ดที่สโมสรเฝ้าติดตามดูฟอร์มมาหลายปีแล้ว และเกมนี้ก็น่าจะได้รวบรวมข้อมูลดีๆกลับไปเยอะ เช่นเดียวกับแมมมองของสโมสรยูเวนตุสแปแชร์ที่อยู่ในสนามด้วย เวิร์ดยิงประตูแรกของเกมได้ตั้งแต่นาทีที่ 9 และจบเกมด้วยชัยชนะของเลเวอร์คูเซ่น 3-2 ทำให้ทีมของชาบี้อลองโซรักษาการเป็นทีมนำของตารางบุนเดสลีกาต่อไป ด้วยผลงานชนะ 9 เสมอ 1 จาก 10 เกมแรก นอกจากนี้มีการคาดการณ์อีกว่า เอเกเซีย ปาลาซิออสกองกลางตัวรับทีมชาติอาร์เจนตินา อีกหนึ่งนักเตะของเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของแมนซิตี้ด้วย สเปอร์ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอลร่วงหมด AI Supercom วิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีก สเปอร์ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอลพร้อมใจกัน โอกาสลดน้อยลง สวนทางกับแมนซิตี้ที่สดใสขึ้นเรื่อยๆ เช็คเลย AI Super Computer ฟันธง ทีมไหนจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ออปตาบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดัง นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังเตะกันไปแล้ว 11 นัด โดยผลออกมาว่าแมนซิตี้ยังมีโอกาสมากที่สุด เพิ่มจาก 79.4% ขึ้นมาเป็น 86.4% แล้ว เรือใบสีฟ้ากลับมาแซงขึ้นไปจ่าฝูงมี 27 คะแนนจาก 11 นัด ตามหลังคู่แข่งจากทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่พร้อมใจกันไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในเกมนัดล่าสุด ขณะที่หงส์แดงโอกาสคว้าแชมป์ร่วงจาก 11% ลงมาอยู่ที่ 7.7% ส่วนอาร์เซนอลจาก 6.8% ลงมาเหลือ 4.0% ด้านไก่ได้ทองจาก 2.2% เหลือ 6%ผลวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจบนัดที่ 11 ของออปต้า อันดับ 1 แมนซิตี้ 86.4% อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 7.7% อันดับ 3 อาร์เซนอล 4% อันดับ 4 สเปอร์ 1.2% อันดับ 5 นิวคาสเซิล 0.5% อันดับ 6 แอสตันวิลล่า 0.1% ทีมอื่นๆ 0% สื่อเผยอาร์เซนอลกังวลเคซุสมีชื่อติดทีมชาติบราซิลทั้งที่ยังไม่ฟิต มีรายงานว่าอาร์เซนอลต้องการให้เกเบรียล เคซุสถอนตัวจากทีมชาติบราซิล หลังมีชื่อติดทีมชาติรับใช้บ้านเกิดทั้งที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ เคซุสไม่มีชื่อลงสนามให้กับอาร์เซนอลมาแล้ว 3 นัดรวมทุกรายการ หลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาจากเกมที่บุกไปชนะเซบีย่า 2-1 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อเดือนก่อน ซึ่งกำหนดเดิมแข่งวัย 26 จะพร้อมกับลงสนามได้ในเกมจะพบกับนิวคาสเซิลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากยังไม่พร้อม ล่าสุดเคซุสมีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะขุนพลทีมชาติบราซิลที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่จะพบกับโคลัมเบียและอาร์เจนตินาในช่วงปลายเดือนนี้ สื่อดังอย่างเดลี่เมลได้รับรายงานว่าต้นสังกัดของเคซุสอย่างอาร์เซนอลต้องการให้นักเตะถอนตัวออกจากทีมชุดดังกล่าว เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการให้แข้งบราซิเลียนรายนี้กลับมาพร้อมอาการบาดเจ็บอีก รายชื่อนักเตะทีมชาติบราซิลชุดล่าสุด ผู้รักษาประตู อลิสงเบเกอร์จากลิเวอร์พูล เอเดอร์สันจากแมนซิตี้ ลูคัส เปรี่จากโบตาโฟโก กองหลัง เบรมอร์จากยูเวนตุส กาเบรียล มากันเยสจากอาร์เซนอล มาร์กินโยสจากแบแชร์ นิโน่จากฟูมิเนนเซ่ เอมาเซล รอยัลจากสเปอร์ คาร์ลอส ออกุสโตจากอินเตอร์มิลาน เรนาน โรดี้จากโอลิมปิกมาร์เซย์ กองกลาง อังเดจากฟูมิเนนเซ่ บูโน่ กิมาลายจากนิวคาสเซิล แจ็คการ์ดกรุยจากแอสตันวิลล่า โจลินตันจากนิวคาสเซิล ลาเฟลเวกาจากพาเมรัส โรดิโกจากเรอัลมาดริด กองหน้า เอนริกจากพาเมรัส กาเบรียล เคซุสจากอาร์เซนอล กาเบรียล มาร์ติเนลลี่จากอาร์เซนอล เจาเปโดจากไบรตัน เปาเรนโยจากแอตเลติโกมิไนโร เปเป้จากปอร์โต ลาฟินยาจากบาร์เซโลนา และวินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริด สเปอร์เสียหายหลายต่อ เจมส์ เมดิสันกับมิกกี้ ฟานเดอร์เฟน2ตัวหลักได้รับบาดเจ็บจากเกมปราชัยคาบ้านต่อเชลซี สเปอร์แพ้ในลีกนัดแรกของฤดูกาลนี้ หลังโดนมาริโซ โปเชติโน่นำเชลซีบุกมาชนะได้ 4-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นอกจากคริสเตียโน โรเมโรและเดสตินี อูโดกี้สองกองหลังที่โดนไล่ออกและจะติดโทษแบนในนัดต่อไปแล้ว สเปอร์ยังต้องเสียเจมส์ เมดิสันและมิกกี้ ฟานเดอร์เฟนกองหลังตัวใหม่ที่บาดเจ็บอีกด้วย เมดิสันถูกเปลี่ยนออกในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก โดยอังเก้ ปอสเตโคกูกุนซือของทีมกล่าวว่า มันเป็นการกระแทกที่ข้อเท้า ตอนนี้เราเหลือผู้เล่นน้อยกว่า1คนไปแล้ว มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยน2คนนั้นออก ส่วนฟานเดอร์เฟนก็ถูกเปลี่ยนออกในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกเช่นกัน หลังบาดเจ็บ ในจังหวะวิ่งไล่บอลกับนิโคลัสแจ็กสัน ปอสเตโคกูยังไม่ได้เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บปะการังตัวใหม่ที่ย้ายมาในฤดูกาลนี้ แต่มีรายงานว่าเจ้าตัวต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดินออกจากสนามหลังจบเกม